มาครับวันนี้จะมาสอนวิธีสับมะละกอ มีจะบอกเทคนิคว่าการสับมะละกอนั้นน่ะทำให้รสชาติในการเคี้ยวมะละกอกรอบกรึบกรึบกรึบมันเป็นยังไงนะครับเราปอกมะละกอนะครับผมแล้วก็สับนะครับ การสับนี่ใช้ใช้ส้นส้นมีดตรงนี้นะครับ นะครับ เนี่ย เทคนิคผมนะ สับมะละกอ ด้านหลังด้านหลังเห็นไหม กึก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 ปอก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 นะครับใช้ส้นมีดมันจะมีระยะในการเข้าไปนะครับมันไม่ลึกมากนะครับ สับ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 นะครับ แล้วเราจะจะมาทำเส้นมะละกอให้น่าทานนะครับ ทีนี้เวลาสับนะครับ ทำมุมประมาณ สมมติตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าศูนย์องศานะครับผมแล้วก็เราจะเฉียงสักประมาณมะละกอประมาณเนี่ยเนี่ย สักเขาเรียกว่าเท่าไหร่ละสิบ สิบองศานะครับถึงสิบห้าองศานะครับเราก็ จะได้เส้นมะละกอแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่คือวิธีสับมะละกอที่แบบ เราจะได้กรอบๆนะครับประมาณ สิบถึงสิบห้า องศานะครับลองลองดูนะครับสับเสร็จปุ๊บ สิบถึงสิบห้า องศานะครับ นะครับ ก็จะหมุนหมุนหมุน หมุนไปแนวที่เราถนัดนะครับด้านไหนก็ได้นะครับ เราให้มันกลมๆนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นะครับ เวลาจับมีดนะครับจับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เพื่อให้ร่องมันเข้าตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้แบบ เรากำหนดระยะความยาวของเส้นได้นะครับ อืม นะครับ ฝาลงไป สิบถึงสิบห้า องศาครับ เห็นไหมครับเส้นมะละกอก็จะ กรอบนะครับ อือหือเล็บ ไม่เป็นไรครับกินเองครับโทษทีครับรีบ <laughs> มาสับซอยสองครับ ถ้ามีเมล็ดครับเอาเมล็ดออกก่อนนะครับผม มาหลังจากที่เราเอาเมล็ดออกนะครับเราก็มาสับต่อนะครับ เมื่อกี้ นี่นะครับ สับสับสับอย่างนี้ครับสับสับให้อยู่ในประมาณลักษณะประมาณเท่านี้นะครับมีดเข้าไปจะแบบ สมมตินะครับมันจะอยู่ประมาณลักษณะนี้นะครับ ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ ไม่ต้องเข้าไปลึกนะครับ สับเหมือนกับว่าให้แบบมันเข้าไปลึก ไม่ลึกสิ มันเข้าไปให้แบบมีดสับมะละกอเข้าไปอยู่ใจกลางพอดีนะครับ ไม่ต้องลึกมากนะครับ นี่เราก็มา สี่สิบ ไม่ใช่ สี่สิบ สิบ องศานะครับ นี่เห็นไหมครับ ลักษณะการจับมีดฝานนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ซอยลงไปเลยครับ เอามีดลงพร้อมกับดึงมะละกอถอยหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคครับ เราเล่นสปีดนะครับ ถ้าทำเก่งแล้วชำนาญแล้วมันก็จะไวขึ้นนะครับ แป๊บเดียวเราก็จะได้มะละกอที่เส้นหน้าตาน่าทานนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ การสับมะละกอให้น่ากินนะครับ อีกรอบหนึ่งก็คงได้เต็มจานพอดี แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นะครับ นี่ นี่นะครับ ก็ซอยลงไปครับ มันก็จะได้ประมาณเส้นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้เส้นมะละกอที่หน้าตาน่าทาน เวลาเอาไปคลุกกับเครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็ไปนั่งกินที่หน้าบ้าน เราก็ให้เพื่อนบ้านมาทัก Hi Welcome to enjoy my video clip นะเคล็ดลับก็มีแค่นี้ครับ การสับมะละกอให้น่ากิน นี่มันก็จะฟูๆอย่างนี้นะครับ จะลองกัดดูนะครับ เนี่ยครับ กรอบมากเลยนะครับ นี่นะครับ มันจะเปื้อนแบบใบมีดเนาะ ฟังเสียงนะครับ จัดว่าแจ่มเลยทีเดียวครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตำกันดีกว่า สำหรับการสับมะละกอก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม